รู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอศรีเชียงใหม่ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถานะทางทะเบียน อายุ ยี่สิบสี่ ปี ต่อมาสำนักทะเบียนกลางได้มีหนังสือที่มทที่คณะรัฐมนตรีมีมติไว้ทะเบียนอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้ตรวจสอบเจ็ดทวิวรรคสองแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติ
หลาย ๆ หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ประเด็นที่ มันสามารถมีสำเร็จนะครับของน้องนะครับงานแล้วใช่ไหม ที่ที่กรุงเทพ
อนุมัติสัญชาติไทย ตามมาตราเจ็ดทวิวรรคสองขอให้แบ่งปันแก่เพื่อนมนุษย์ และดำรงตน
ก็ดีใจค่ะ ความรู้สึกดีใจเหมือนเรารอมานาน แล้วก็ ก่อนหน้านี้มันก็ทำอะไรไม่สะดวกค่ะ เพราะว่าเรา เหมือนไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรค่ะ ก็ดีใจ <laughs> ก็ใช้ชีวิตลำบากค่ะ <laughs> แบบแค่แค่อยากทำงานพาร์ทไทม์อย่างนี้ค่ะ บางที่เขาก็ให้ทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีเอกสารอะไรค่ะ ก็เลยงานที่เราได้ทำก็ส่วนมากจะเป็นเหมือนจะต้องหนักกว่าคนอื่นประมาณนี้ค่ะ ถ้างานที่แบบที่ตรงสายที่เรียนมาก็ยังไม่ได้ทำค่ะ ตอนนี้ทำเหมือนทำงานเพื่อให้เรามีรายได้ไปก่อน แต่หลังจากนี้ก็จะไปสมัครงานที่แบบเราเรียนมาโดยตรงอะค่ะ
รีบเฉยๆใช่ไหมล่ะ อันนี้เครื่องตรวจไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้ามันถ้ามัน